ป๊าด BLACKPINK นี่ตัวแม่จริงๆเลยนะคะเนี่ย หลังจากที่มีข่าวของพี่จีซูโปรยออกมาว่าพี่จีซูเนี่ยตั้งค่ายดูแลงานเดี่ยวของตัวเองในชื่อว่าบลิซูซึ่งตอนนี้พี่จีซูยังไม่ได้ออกมาแถลงแล้วก็ confirm อย่างเป็นทางการด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าก็มีภาพคลิปจากเว็บไซต์ออกมา เดี๋ยวการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านทาง ไอ จี ก็คงต้องรอบอสจีซู คลิปนี้ขออนุญาตพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการเขียนคำโปรยในหน้าเว็บไซต์กันสักหน่อย ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าของเราประกาศเปิดบริษัทของตัวเอง และก็มีการเขียนสถิติของตัวเอง เออ ก็โดนข้อหาว่า discredit วงโน่นนั่นนี่ ตัวแม่เขาทำกันแบบนี้ค่ะเธอ เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้อง present ตัวเองให้ปังๆ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับนักลงทุนต่างๆ จริงไหมคะ ดังนั้น BLACKPINK ก็ทำกันทุกคนเช่นกัน อย่างสถิติของพี่จีซูก็ไล่มาเลยสิคะยาวลาดฟาดขนาดนี้ เห็นไหมคะว่าตัวแม่เขาทำกันแบบนี้ ของพี่จีซูเป็นยังไงล่ะ รายสถิติมาเยอะมากๆ ออกมาเป็นปีๆเลย สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ปังเวอร์ค่ะพี่สาว ตัวแม่เขาต้องทำแบบนี้ค่ะ ดังนั้นสาวๆคะทำดีทำถึงทำได้ทำต่อไป อย่าไปสนคำคน เพราะว่านี่คือค่ายของเราเอง ดังนั้นก็จง present ความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุด นี่สินะที่มาของคำว่า ฉันคือประธานบริษัท ถ้าหากว่าน้องแชงมาอีกคนเนี่ยค่ะ ก็คงจะครบสมบูรณ์เลยทีเดียว กลายเป็น ซี อี โอ สาวทุกคน ขอชื่นชมจริงๆค่ะว่าปังทุกคนเลย
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.